ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายท็อป PG 168เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้กับผามาเล่นเกมอันโคนแค่ของค่าย PP เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับ ให้ขนาดนี้โอเคนะครับก็พกทุนมาที่100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะครับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายท็อป PG 168นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมา ก็จะล่าโบนัส bet ละ100 รอบนะครับผมนะ ทุนหนาๆจังสิผมก็กะว่าจะมาใส่นักจัดเต็มเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เอาที่ bet 500 500ไปเลยนะครับมา อุ้ย คือโหดแท้ เอา bet 560กันนะครับพี่น้องเอ้ยมา เทอร์โบ100 รอบไป bet ละ100 รอบพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มจอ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 เอาจะเหลือมีอะไรเปิดแรกก็ไอ้ก็สิครับผม เปิดแรกพี่น้องเอ้ย บัตรที่เตียก็เตียง่ายๆเนาะเกมผีบ้านี่ก็ได้ ไม่ได้มาเล่นโดนเติบแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับ มาทุน100,000ครับผม งัดทางงัด bet ละ100 รอบเนี่ยครับ ไปเรื่อยๆครับผม อยากได้ยินที่สุดนะครับเกมนี้ก็คือคำว่าโก นี่แหละครับผมเมียนี่ดีปะ โกไปเด้นะครับผมมา มันมีสีตัวเขาเรียกนะครับเขาเรียกเอาเมียมึงเอ้ยมึงให้กูเอาก่อนนี่ <laughs> เอาตัวคุมมาดีนะครับตัวคุม 2,200 แล้วก็ 1,000 นะครับเอา ตัวคุมใหญ่อยู่นะครับ มีโอกาสแตกอยู่นะครับรอบนี้ 28,000 28,000เป็นได้ครับผม เอาแล้วเอาแล้วครับผม 28,000พี่น้อง อย่าจื้อวะ200 <laughs> เอา10,000 10,000 2,200สวย มาดีครับผมมาดี200เอา300 1,300ได้เหรียญสวย เอาละครับผมได้เหรียญนี่ก็ซ้ำเพิ่ม free spin เด้อ เอามาด้วยมาด้วย1,100เว้ย แตกกันหลายนะสัวแตกแสนมือรถแบงค์นั่นน่ะ เหรียญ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  โอ้ยเบิดแหละครับพี่ดอกเอ้ยเอาได้อยู่นะครับรวมมา โอ้ได้อยู่ดอกครับผม 30,000 ประมาณ 30,000 กว่า 30,000 กับ 40,000 หมดละครับพี่น้อง เกมนี่มันก็เป็นสี่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็คือแบบมันเน้นเข้าโบนัสดุนะครับเกมเนี่ยนี่เหลือ มันเน้นเข้าโบนัสดุนะครับ มาครับผมโอ้ยได้อยู่ 40,000 50,000 พุ่น บ่ขี้ไล่บ่ขี้ไล่ครับผม 52,000ได้อยู่นะครับ แตกนะครับจะเหลือมีอะไรเฮ้ยโหด กับข้าวครับกับข้าวสวย มาแล้วครับผมพี่ดอกเอ้ยดีละมันที่เหรียญแตกมันก็ที่ไปสี่แหละครับผมเกมสล็อตอะ โกอีกแม่มึงโกอีกแม่ <laughs> มาขยับเบียดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขยับ3เบ็ดนะครับมันเป็นสูตรนะครับ1 2 3 3เบ็ดนะครับร้อยรอบไป สูตรขยับ3เบ็ดนะครับ เกมนี้ไม่ต้องเล่นขยับ3เบ็ดพี่น้องเลยถ้าไรเทละเบ็ดนี่บ่คือพี่น้องเกมเนี่ย บางทีก็ฟุกนางฟ้าบินมากึ่งจึงกึ่งจึงนะครับผม <laughs> นางฟ้าบินกึ่งจึงกึ่งจึง ไปเลยครับผมโอ้ยตอนนี้ก็กำไรอยู่นะครับผมนะ มาแบบนิ่มๆกินแบบนุ่มๆนะครับสวยๆงามๆหนึ่งสี่นะแม่ แม่นมาหอดลินตามทุนอยู่ของหลวด อ้าวเต็ม3แถวครับผม กลับเขาครับกลับเขา จัดแมนเบ็ดหนักๆเนียนๆนังเสียแล้วครับพี่น้องเอ้ย โก้ดูเอา คำที่ผมอยากได้ยินคือโก้ โกเมียโกเมีย ที่ร้อยยัง เอาเริ่มดูดผมคืนแล้วนะครับบัตรทีนี้นะครับผมนะ จากดีใจเฮ้เฮ้นะครับเต็มจออุ้ยขาดแถวเดียว เกมนี้ก็ดีอยู่นะครับผมนะผมก็เล่นตามท่านผู้ชมนะครับแต่ก่อนผมไม่เคยจับเลยนะครับเกมนี้ หลังๆก็มาจับดูครับผมเล่นตามท่านผู้ชมนะครับแตกดีอยู่ด้วยล่ะครับผมเกมนี้ก็ได้ <coughs> แต่ว่าตอนนี้เงียบกริบเลยนะครับผม อ่ะครบ100 รอบนะครับไม่มาก็ขยับ3เบ็ด1 2 3ไม่เบ็ด950ไอ้ สู้ตายครับผม ลองโกบ้างดูเบ็ด950เนี่ยโกดู เบ็ดนักๆจังสิโกดู2 3 4 3แถวครับผมหมื่นเอ้ยบ่เป็นหมื่นเด็ก19,000เลยครับสวย เราขยับเบ็ดขึ้นแล้วนะครับ เกมนี้นะครับปั้นจากทุนน้อยๆขึ้นไปทุนหนักก็ได้นะครับผมนะเกมนี้นะครับมันเข้าโบนัสเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมมาเนี่ยเข้าเถี่ยเดียวอยู่เลยนะครับ นี่ยังวะ โกนางฟ้านางฟ้าโอ้ยนางฟ้ากับโบมาครับผมบัดที่นี่ นี่ยังก็ซอยไปได้ ต้องเข่าเด้อ บ่เข่ารอบนี้ขยับอีก3เบ็ดเนี่ยตอกไปเบ็ด1,200พอได้บาทที่นี่ ก็เรียบร้อย บอกแล้วเรียกก่อนพี่น้องเอาตัวแรกเลยเอาตัวแรก ตัวคุ้ม เอาตัวคุ้ม 7,600 โอกาสแตกมีอยู่ครับผม โอ้ยมีแต่300เมียมึงเอ้ยเบ็ดบักไหล เหรียญสวย เหรียญสวยเอาละนะครับผม ปาดพี่น้องเห็นบ่ล่ะแกนนะครับแกน4 ล้านน่ะ <laughs> แต่แกนนี่กูได้แมว <laughs> คือสิโหดแท้เตี้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย คือสิได้หน่อยแท้สู190โอ้ย500เอาได้เหรียญเพิ่มอีกครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอกาสแจ็คพอตแตกนะครับผมนะ ไม่เหนื่อยก็ได้เหรอ300โอ้ยเบียด900พอดีนี่ มาแตกหน่อยแท้500 900โอ้ โอ้ยมีแต่หลักร้อยพี่น้องหลักพันหลักหมื่นไม่มีเลยนะครับ โอ้ยมีแต่หลักร้อย ไม่เนื้อไม่เนื้อไม่เนื้อ ไม่เนื้อเอาละครับผมไม่เนื้อเหลือ2ช่องพี่น้องรุ่นแตกเลยครับ ไม่เนื้อเหลืออยู่2ช่อง นางฟ้า มาเสียก 7,000 นี่ มาเสียก 7,600 นี่มาเสียก 7,600 นี่ โอ้ยเสียกแต่ตัวกากๆเฮ้ยจะเต็มแล้วเด้อนะ เต็มเต็มกิ่ง โอ้ กิ่งกิ่งไม่เนื้อไม่เนื้อ40,000 5,000โอ้ ช่องเดียวได้ไหมเตรียม โอ้สปีดสุดท้ายแล้วเด้นี่กิ่ง สวยได้เหรียญเพิ่ม เอาได้เหรียญเพิ่มอีกครับผมมาโอกาสแตกไม่เนื้อไม่เนื้อ ไม่เนื้อเตรียมเสือ40,000นั่นน่ะ เอาหนังฟ้า เต็มโอ้ยบ่เต็มพี่น้องเอ้ย มาเสีย 7,600 เนี่ย โอ้ อันนั้นเทียงก็เหลือช่องเดียวโอ้ยบ่ได้หยังเลยครับผมบ่ได้แหบหยังเลย บ่มีหลักหมื่นเลยวะ เบ็ด 500ยังมี 28,000 เด้ อันนี้บ่มีเลยครับผมหลักหมื่น แต่ว่าก็พอได้อยู่ดอกครับผม กำไรก็ได้ คลิปหน้าพุ้นละค่อยมาแก้มือใหม่ เนี่ยไมเนอร์นี่แหม โอ้ ขาดช่องเดียวเสียดายหลาย ได้อยู่ดอก 20,000 เนาะ 20,000 กว่าพี่น้องเอ้ย 20,000 บ่ฮอด 30,000 ดอก อ่ะ ได้อยู่ครับผม โอ้ย 28,000 พี่น้องเอ้ย เอา ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ บ่ขี้ร้าย บ่ขี้ร้าย พอ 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 เลิก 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 เซา เซาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอันโคนแคะของค่าย PP นะครับ อ่ะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายท็อป PG 168 นะครับ ผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ไป แตกได้กำไรไป 50,000 นะครับ ไป มาหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ แยกย้ายกันครับผม ป๊าย ขมุย